สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มดินแดนภูเขาไฟนะคะ จะมานำเสนอกิจกรรมนันทนาการแบบรายบุคคลสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ชื่อกิจกรรมที่นำมาเสนอในวันนี้ชื่อว่าการออกกำลังกายยืดเหยียดในผู้สูงอายุนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้ผู้สูงอายุนะคะ ได้ออกกำลังกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็คือผู้สูงอายุ หนึ่งท่านนะคะ คุณยายอุปกรณ์ของเราก็คือยางยืดตัวนี้นะเดี๋ยวจะมีวิธีให้คุณยายทำนะคะ คุณยายสามารถทำได้เองนะคะยางยืดตัวนี้นะคะ มีประโยชน์เลย เพราะว่ายางยืดตัวนี้นะคะ จะช่วยลดหน้าแขน หน้าขา และก็หน้าท้องของผู้สูงอายุได้นะคะ สำหรับวิธีดำเนินการมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะ ท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องขั้นตอนแรกสำหรับให้ผู้สูงอายุนะคะ นอนราบบนเตียงนอนท่าออกกำลังกายท่าแรกนะคะ เป็นการลดหน้าท้องนะคะค่ะมาดูวิธีขั้นตอนการดำเนินการนะคะท่าออกกำลังกายลดหน้าท้องนะคะท่าแรกนะคะก็คือเอายางยืดคล้องไปที่เท้านะคะ มืออีกข้างหนึ่งจับมา ถึงบริเวณเอวนะคะ ขึ้นมาบริเวณหน้าท้อง และยกขาขึ้น หายใจออก เอาลงหายใจเข้านะคะ นี่จะเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้สูงอายุมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ก่อนอื่นก็ขอให้คุณยายแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ สวัสดีค่ะ
ยายสว่างจำปาพาน อายุ85
ค่ะและคุณยายท่านที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ นภาพรอภิวันชื่อเล่นชื่อว่านางโดม
อายุ
อายุ69 ปีค่ะ
ต่อไปเราจะพาคุณยายทำกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้สูงอายุมาเริ่มกันเลยค่ะ
จ้า
คำหอม สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอนทั่วไปจะมานำเสนอกิจกรรม นันทนาการเกี่ยวกับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ นายวิศวัตร มาศ นางสาวพัชรา เลขานุการ สาวพัชรา ไปจะมานำเสนอกิจกรรม นันทนาการเกี่ยวกับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ นายวิศวัตร มาศ สาวพัชรา เลขานุการ สาวพัชรา สำ คำหอม สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอนทั่วไปจะมานำเสนอกิจกรรม นันทนาการเกี่ยวกับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ นายวิศวัตร มาศ นางสาวพัชรา เลขานุการ สาวพัชรา ไปจะมานำเสนอกิจกรรม นันทนาการเกี่ยวกับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ นายวิศวัตร มาศ 2นางสาวณัฐภา 3นางสาวภัทราพร คำ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอนคนทั่วไปจะมานำเสนอกิจกรรม นันทนาการเกี่ยวกับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โดยมีสมาชิกทั้งหมด4คนค่ะ เป็นนายวิศวัตร สุรมาศ นาง 3 2นางสาวณัฐภา 3 นางสาวภัทราพร คำ ทั่วไปจะมานำเสนอกิจกรรม นันทนาการเกี่ยวกับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โดยมีสมาชิกทั้งหมด4คนค่ะ เป็นนายวิศวัตร สุรมาศ นาง
เอาเป็นยังไงบ้างคะคุณยายหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมการออกกำลังกายยางยืดเหยียดในผู้สูงอายุนะคะคุณยายท่านแรกรู้สึกอย่างไรคะลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
รู้สึกว่ามันสบายใจ
ไม่ปวด
ไม่อึดอัด
ไม่ปวด ไม่เมื่อย
ค่ะ ค่ะ
ไปได้มาได้
มีความสุข
ยัง แขนขาก็ยังค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็สบายตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
ได้ทำกิจกรรมมาแล้วเหรอตั้งเมื่อวาน
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะหนูก็เห็นว่ากิจกรรมยางยืดนี้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุนะคะหนูก็จะแนะนำให้คุณยายนะใช้ออกกำลังกายช่วงเวลาเช้าตอนตื่นนอนนะคะตอนตื่นนอนประมาณ 10-15 นาทีนะคะเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณคุณยายนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ขอให้คุณยายหมั่น ออกกำลังกายเพื่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้มีอายุยืนนานอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครูที่มา ช่วยกิจกรรมให้
ค่ะคุณ
คนแก่คนไรมีความสุขความสบาย
ของ
ค่ะ
เนื้อตัว
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ